โตแล้วนะ ถ่ายให้แม่แนนดูนะ ไม่ตายเลยนะ อืม
โอ้โห
ต้นเล็กหอมนะ โตแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา ตามป่านะคะทุกคนเรามาดูกันเลยค่ะไปค่ะ โอ้โหทุกคนคือแบบ หญ้าอันอันแบบนี้ทุกคนเยอะมาก
เออยังสวยแน่ดูดิ
ใช่เป็น เป็นเขานี่คือต้นยางนะคะ
รอดหมดเลยดูดิรอดหมดเลยนะยาวนะ
ใช่ เนี่ยอันนั้นใช่ไหมพ่อเรียมต้นใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ต้นนั้นสูงสุดแล้วลูก
นี่พาไปดูหน่อยทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะตามพี่หอมมาค่ะ โอ้โห ลงได้ได้ไหมพ่อเรียม
อืมต้นนี้ สวยมากเลยดูดิ ต้นสูงเลยนะ ฝั่งนี้ก็มีนะ
ใช่ค่ะทุกคนมันสูงมากเลยค่ะ
อันนี้สองพ่อลูก เฮฮาค่ะ
ค่ะ
เฮฮาค่ะ
โหทุกคนเยอะมากเลยค่ะ
ดูต้นสูงเนี่ย หอมต้นนี้ตายดิ
เออ
ฮะ
เป็นแห้งเลยเดี๋ยว
ตายตรงนี้ตาย
ปวกกินพ่อเรียม
ตรงนี้ก็ตายนี่
ตายตรงนู้นอีก
ตรงนี้ตาย
โอ้โห พ่อเรียม
ฮะตายเยอะเลยเหรอ ตรงนี้เหลือแต่หลุมนี่
ทุกคนใหญ่มาก
ปอด
นี่เขาเรียกมันปรุงยอด
เออนี่
ยอดสวยมากทุกคนนี่ก็มียอด นี่สวยมาก
เออนี่ บ่เริ่มเลยต้นนี้เนี่ย
เราก็จะมาหาทัวร์เลยนะคะ อ่ะ ยังน้อยอยู่เลยเหรอพ่อเลี้ยง
ต้นนี้ก็รอดนี่
ปวกกิน
ฮะ เออแต่ต้นมันรอดอยู่ลูก
มันเล็กใช่ไหม
อืม ตรงนี้มีไหม
อันนี้ ไปลงมาเลยใช่ไหม
โอ้ตรงนี้ราบเป็นหน้ากลองเลยเนาะ
เฮ้ยพ่อเรียม
ตรงนี้ราบ
นะคะ ตามมาค่ะทุกคน ว้าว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 
หอมเกือบเตะต้นยางละ
นี่
ต้นยางเล็ก
มันเล็กอยู่ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ที่พ่อตัดไงลูก ที่โดนตุ่นกินเนี่ย
เรียมแบบนี้ เรียม
หืม
แบบนี้ใบแห้งเลยอ่ะ
ตรงนี้ตายก่อนนะ อ๋อ ที่พ่อตัดไม้ตรงนี้เหรอ
ไม้รุ้ง
มันกินต้นนี้ด้วยนี่
ลงไปก่อนค่ะ นี่เสียม เสียมเพนี่
ตาคุดตุนไงลูก
อ๋อ
โอ้สูงเลยเนี่ย
ใบมันแห้งค่ะทุกคน
อันนี้ซ่อมใหม่นะนี่
อันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหม
อันนี้ซ่อมใหม่
นี่
ซ่อมใหม่
โอ้โห
ต่างกันลิบเลยเนาะ
โอ้โหทุกคน
ตรงนี้ก็อีกต้นหนึ่งเหรอหอมนี่ ต้นสูงใหญ่
คุณเรียมดูต้นนั้นสิ สูงมาก
โอ้สูงมากเลย
ไม่ต้องไหนต่อ
ลงตรงนี้เหรอ
โอ้โห ตุนกิน
หืม ต้นกิน
ใช่
นี่ไง
เหลือแค่ตอมัน
มันยังรอดอยู่
อ๋อ
นิดเดียว นี่ก็ตายอีก
มากันเลยค่ะทุกคน ไปดูนู่นไปดูนู่นสวยมากทุกคนดูต้นมันสีสูงเร็วมากเลยเนาะอันนี้ก็ยังรอดอยู่นะคะ เอื้อ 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 เขาเตรียมถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โหทุกคนค่ะ ใหญ่มาก ดูสินั่นก็มี
ต้นยางหอมสูงมากเลยเนาะ เดี๋ยวหอม
เรียนดูแถวนี้ได้ปลูกไหม
เดี๋ยวหอมได้มากรีดยางแล้ว นี่พอจะปักไว้ตรงนี้นี่ยัง ยังไม่โตเลย
นี่ยังเป็น ยังเป็นตอแบบนี้อยู่เลยนะคะนี่
อืม แล้วสต็อป
อย่าลงอย่าลง โอ้โห ข้างบนก็ปลูกเหรอ
ข้างบนสูงมาเริ่มเลยดิ พ่อตัดหญ้าให้มันนะสูงเลย โห สวยมากเลย ดูก่อน โอ้ตรงนี้ก็โดนกินหมดแล้ว แถวนี้โดน ตุนกินหมด นี่รอด
ก็ดูค่ะ
โอ้กำลังแตกใบเลยหอมเลยสวยไหม
เอ้ย เด็กใบมาสวยมากเลยนะ แต่พยายามจับเถอะร้อน
ดูไอ้ที่นี่มัน ปลายมันตายนะหอมเนาะ
ใช่ ปลายมันบอด แต่อันนี้มันจะรอดอยู่ไหม
ปลายมันตายแต่ข้างล่างมันเริ่มงอกแล้วเห็นนะ
สวยอ่ะ นี่ เราต้องตัดตรงนี้มันจะ
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันแห้ง
เป็นเพราะ เออ
เป็นเพราะมันแห้งดูสิ
นี่ข้างข้างล่างงอกเฉยเลยนะ
อันนี้ก็ต้นใหญ่อยู่นะคะทุกคน
โอ้ ฝั่งนี้ก็ซ่อมเยอะเหมือนกันนะนี่ ต้นสูงใหญ่นู่นนะ
นะเอ้ยมันมียอดด้วย
ฝั่งนี้พ่อก็ซ่อมอีกนี่ ต้นเถาวัลย์หอมดึงเถาวัลย์ออก
เดี๋ยวมันจะตายใช่ไหม
อืม ต้นเถาวัลย์รุมแล้ว
อืมทุกคน
เถาวัลย์ดึงข้างล่างลูก นี่รอดเกือบหมดเลยดูดิพ่อตัดหญ้าจะเตียนเลยตรงนี้
มันเหมือนมันจะเหี่ยวแล้วใช่ไหมพ่อเลี้ยงหญ้า
อืม นี่รอดรอดเยอะอยู่ อันนี้ปลูกใหม่บ้างเนี่ย โตขึ้นเยอะ โตขึ้นแล้วโตขึ้นแล้ว
เออเหี่ยวแล้ว
โตขึ้นแล้วเนี่ย ถ่ายให้แม่แนนดูเลย โอ้สวยนะ
โอ้โห
ตัดทะเลียนเลย
บางอันทำไมมันน้อยเหรอพ่อเลี้ยง
โหดูเขา สู้กับตุ่นดูดิ
หืม ป้าเขาขนาดนี้เลยเหรอเนาะ
เหนื่อยน่าดูเลย นี่ลงทางนี้ เออ
ว้าว ใหญ่มาก
นี่ถ่ายให้แม่แนนดูเนี่ยสวย <laughs> ค่ะหอมเป็นคนกรีดยางเอง นี่รอดหมดเลยหอมดูดิ
เว้ยอันนี้สูงแล้วก็แถวนั้นน่ะดูสิ
เออไปดูข้างในป่าปะ
นี่ก็ดีนะคะทุกคน
โอ้มีค้ำยันอีก
นี่ก็ โอเคหมดแล้วค่ะ
เยอะมาก อุ้ยมันใบเหลืองแล้วนะมันจะตายอีกแล้วนะ
อืม
อันนี้ได้ป่าไผ่เนี่ย ป่าไผ่ที่พ่อฟันมันโดนมั้ง ฝั่งไหน เออใต้ป่าไผ่มันรอดหมดเลยดูดิ ปลูกเพิ่มด้วยมั้งเนี่ย เห็นไหม สวยเลย ที่เราฟันไผ่ให้มันไง รอดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รอดบ้างตายบ้าง เออในต้นที่พ่อฟันมันขาดนะ
มันยังรอดอยู่เลยเหรอ
เออที่โดน ต้นกล้วยล้มทับเห็นไหมมันหักเห็นไหม มันหักข้อเห็นไหม หักนี่มันก็ขึ้นมาใหม่
ดูจะใหญ่นะ
อืมใหญ่มาก
ไปกลับเถอะปะ
กลับอะไรยังไม่ถึงข้างล่างเลย มีหลุมอากาศตรงนี้นะ
เอื้อเอื้อ ผจญภัยมากเลยใช่ไหมพ่อเรียม
ตรงนี้ไหนต้นมันอยู่ไหน
ตายค่ะไม่เห็นตอเลยจ้ะ
ไหน
นี่ไม่เห็นตอเลยจ้ะ
ตาย
ใช่นี่คือหญ้า
อ๋อ
นู่นอีกนู่นอีกนู่นอีกสี่ต้น
อันนี้ก็ตายอีก
ใช่ค่ะ
ซ่อมเป็นร้อยต้นอีกเนี่ย นี่ก็ตายอีกเหรอ
ใช่ตตรงนู้นยังไม่ตาย
เออตายตรงนี้ตาย
ใช่ไม่เหลือตอเลยค่ะ
อุ้ย ตรงนี้รอด คุณ มหาภัย
นี่คือค่ะทุกคน
ข้างบนนี่ล่ะ บนตุ่นนี่นะ เหลืองหมดแล้วเดี๋ยวดิ ตายเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหตายเป็นแถวเลยพ่อเรียม
โอ้เริ่มเหี่ยวตายแล้วนะ
วน
เนี่ยเริ่มเหี่ยวแล้วเห็นไหม
นู่นอีกพ่อเรียม
เขามากวักให้เราอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย อ๋อ อันนี้กลายพันธุ์นี่ ต้นกลายพันธุ์ เหมือนมีคนมาฟันให้อีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ก็ว่า มันล้มเลยใช่ไหมพ่อเรียม
ตา ตามาฟันให้อีกรอบหนึ่ง เห็นไหม ตายเลย
นะคะ
นี่ไงเสามันหอมเนี่ย
เห็นรากเลยนี่ทุกคน เห็นรากมันเลยค่ะ
อืมอันนี้น่าจะไม่รอด อันนี้ก็รอแร่
ไม่รู้ว่าจะรอดจะไม่กันเหลือไหม อุ้ย
เหลืองแล้ว
เอือ อุ้ยพ่อเรียมอ๋อที่เขามันตาย
เออมีตามาฟันให้อีกรอบหนึ่งเหรอ
อันนี้มันใกล้จะตายแล้ว
เขาเรียกคลุมดินไปหมดละ
อันนี้มันใกล้จะตายแล้วใช่ไหม นั่นอีก
ปลูกยากมาก นี่เหลืองอ๋อยละ ฝั่งนี้ไม่ค่อยโตเลย แคระแกรนอีก ขึ้นไปดูบนเหรอครับ แล้วค่อยลงมาข้างล่าง โอ้ใครมาฟันให้อีกเนี่ย ใช่ไหม ฟันจะเลี่ยนเลย ตามั้งเนาะ นี่ล่ะตาย เหมือนมาฟันอีกรอบนะ
โอ้โหเขาเรียกดูสิ
เริ่มพวกนี้
ใหญ่มากค่ะ
พ่อตัดไม้ไปแล้ว ก็ยังไม่หมด ข้าง
วันนี้เดี๋ยวแม่แนนก็จะมาอีกใช่ไหมพ่อเดือน
ข้างบนพ่อคลุมดินไว้อยู่ลูก คลุมหน้าดินไว้มันก็โตไวเห็นไหม นี่ที่พ่อคลุมไว้เห็นไหม ที่พ่อคลุมไว้ ฝั่งนี้โตเอาโตเอา ฝั่งนี้รอดหมด ฝั่งนี้โตกันเยอะเลย ต้นยางสามปีแล้วมั้งเนี่ย สองปีกว่า
โทษเนี่ยวันนี้จะกลับบ้านใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยว ที่เรียมคลุมดินเห็นก็ คลุมหน้าดินเห็นไหมมันก็ชุ่มอยู่เนาะ อ๋อมัน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเรียนมานี่หน่อยมานี่หน่อย ยอดมันเหรอนี่
เออมันเป็นต้นหญ้าอย่างเงี้ยตาก็มาฟันให้เห็นไหม
แต่พ่อเรียน
เมื่อกี้เรามายังร่มอยู่เลยเนาะ
ไม่เห็น
หอมตายแล้วเนี่ย ดูดิ เหลือแต่ยอดเนี่ย ตายเนี่ย
เร็วๆสิ
ถ่ายมาเนี่ยดูตรงนี้ก็ตายอีกเนี่ย ยางประหลาดขึ้นมาแทนแล้ว
ไปทางไหน
ข้างบนเนี่ย โอเค สำเร็จแล้วค่ะ
กลับเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ